ข้อ ห้าจุดเจ็ด บอกว่าอนุภาคมวล m ประจุ Q ถูกเร่งจากหยุดนิ่ง ผ่านความต่างศักย์ V ในเครื่องแยกมวลแบบแดมสเตอร์ นะเข้าไปในกล่องรูปตัว D ที่มีสนามเสมอ B อนุภาคจะเคลื่อนที่เป็นส่วนโค้งกระทบแผ่นฟิล์ม ที่ตำแหน่งห่างจากช่อง เข้ากล่อง D เป็นระยะ D ใหญ่ จงแสดงให้เห็นว่ามวลของอนุภาคคือ m เท่ากับ คิว วี บี กำลังสอง ส่วนด้วย แปด วี ดี กำลังสอง นะลักษณะเป็นไง ระบบของเราก็คือ เรามี กล่องรูปตัว D นะครับ เสร็จแล้วอนุภาค นะถูกยิงเข้าไป ด้วยความเร็ว V ในบริเวณนี้ มีสนามแม่เหล็ก สมมติว่าเป็นสนามแม่เหล็กพุ่งออก ทั้งหมดเลยนะฮะ ทั่วทั้งบริเวณนี้เป็นสนามแม่เหล็กพุ่งออก ดังนั้น ถ้าประจุที่ถูกยิงเข้าไปเป็นประจุบวก ประจุก็จะเคลื่อนที่ เป็นเส้นโค้ง นะเขาบอกว่าประจุอันนี้เป็นประจุ Q มวล M ถูกเร่งผ่านความต่างศักย์ V ตรงนี้ นะ ก็คือ พลังงานศักย์ไฟฟ้าก็คือ คิว วี พลังงานศักย์ไฟฟ้านี้จะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ นะครับ อี เค เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองดังนั้น ความเร็วของอนุภาคอันนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง อี พี ส่วน M หรือ V มีค่าเท่ากับ square root สอง คิว วี ส่วน M นะครับ เสร็จแล้วอนุภาคที่มีความเร็ว v เนี่ยเมื่อเคลื่อนที่เข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก แรงแม่เหล็ก ก็คือแรงที่ทำให้เกิด การเคลื่อนที่เป็นวงกลม ก็คือ คิว วี บี คือแรงแม่เหล็ก เท่ากับ เอ็ม วี กำลังสอง ส่วน R เมื่อ R คือรัศมีความโค้ง ดังนั้น จากตรงนี้เราจัด นะครับ เราจะได้ V เท่ากับ Q R B ส่วน M นะครับ อ่ะ โทษที ตรงนี้ผมเอาใหม่ดีกว่านะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์ จากพลังงานศักย์ที่มีค่าเท่ากับ คิว วี เท่ากับพลังงานจลน์ที่มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง เพราะว่าโจทย์ต้องการหามวลเนาะ ดังนั้นจากตรงนี้เนี่ยเราจะได้มวล M มีค่าเท่ากับ สอง คิว วี ส่วนด้วย V กำลังสอง เราเอา V มาแทนค่าตรงนี้ เราก็จะได้ M มีค่าเท่ากับ สอง คิว วี ใหญ่ หารด้วย คิว อาร์ บี ส่วน M ทั้งหมดยกกำลังสองนะเราก็จะได้ สอง คิว วี ใหญ่ M กำลังสองหารด้วย Q กำลังสอง R กำลังสอง B กำลังสองเนาะ Q ตัด Q M ตัดกับ M ตรงนี้ไป นั้นจัดรูปสมการใหม่เราก็จะได้ M มีค่าเท่ากับอะไรครับ Q R กำลังสอง B กำลังสองหารด้วย สอง V นะครับ R คืออะไร R คือรัศมี ถ้าเราเขียนอยู่ในรูปของเส้นผ่าศูนย์กลาง แทน R ด้วย D ส่วนสอง เราก็จะได้ คิว บี กำลังสอง D ใหญ่ส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย สอง V นะครับ ก็คืออะไรครับ คิว บี กำลังสอง D กำลังสองหารด้วย สอง สองเป็นสี่ก็กลายเป็น แปด V นะครับ อันนี้คือคำตอบนะครับ ก็จะสอดคล้องกับที่โจทย์กำหนด